สบายดีบรรยากาศยามค่ายแลงทุกคน ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่แถวบริเวณตลาดโพนต้องจอมมณีเนาะจะพาทุกคนมาเบิ่งอาหารที่เพิ่นขายอยู่ในตลาดดังกล่าวนี้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศอยู่ที่เส้นทางที่จะออกไปใส่ห้องหมอร้อยห้าสิบเตียงเนาะก็คือจะเป็นบรรยากาศในช่วงตอนแลงเด้อทุกคน แล้วก็เป็นบรรยากาศที่หลายๆคนกำลังกลับบ้านกลับซองกันแล้วเนาะอันนี้เราก็ย่างมาฮอดที่ตลาดแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งตลาดใดที่ว่าขายของกินสุกที่ว่าขนาดใหญ่เนาะอยู่ในแถวนี้นอกจากจะเป็นตลาดท่าหลวงแล้วก็คือจะเป็นเป็นตลาดจุดนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าจะมีอาหารการกินนี่เพิ่นขายประเภทใดแด่และก็มีบรรยากาศเป็นอะไรเนาะในการจับจ่ายใช้สอยอ่าอยู่ในบ้านเฮาในช่วงระยะนี้เนาะก็คือจะเป็นอีกจุดหนึ่งนั่นแหละเนาะที่ว่าหลายๆคนเพิ่นจะมักมาในช่วงตอนแลงแบบนี้เนาะเพราะว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งนั่นแหละเนาะเวลาเฮาเดินทางกลับบ้านไปเฮาบ่ทวงบ่ทันเฮาก็มาแวะซื้อเอาของอยู่ของกินเนาะอยู่ที่ตลาดแห่งนี้นำกันนั่นเองเนาะนี่เฮาเข้ามาเฮาก็จะมาเจอจุดที่ว่าเพิ่นขายของกินสุกเลยเนาะเป็นเป็นปิ้งเป็นตำได้เนาะเป็นปิ้งปลาเพราะว่าเพิ่นก็จะมีการแบ่งโซนกันอย่างละเอียดเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันว่าจะมีอาหารประเภทใดแน่เนาะโอ้มียอมีแหนมมีปิ้งปลามีส้มหมูเนาะมีส้มหมูส้มสิ้นมีปิ้งปลาตอนหลายคนเดี๋ยวจะพาคนไปย่างเลาะเบิ่งนำกันเนาะว่ามื้อนี้ข้าพเจ้าจะได้หยังกลับบ้านไปแน่พอดีเลิกจากการเนาะอาหารทุกคนถือว่าใหญ่ก่อนอันอยู่ที่อันนั้นเนาะอยู่ที่อันตลาดธาตุหลวงเลยทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นเป็นสิ้นปลาแห้งเนาะเป็นสิ้นเป็นตับตองอันนี้ตับหมูแล้วก็สิ้นปลาเป็นอันนี้จะมาเป็นมกปลาแดกนะทุกคนอาหารหลายเนาะอาหารอยู่ตัวนี้สโลก็จะเป็นห้านใหญ่เลยก็ว่าได้มีเอาะมีแกงมีอาหารการกินเพราะว่าอยู่นี่หันข้าพเจ้าก็เห็นมีมาโดดแล้วนะทุกคนสำหรับตลาดแห่งนี้ที่เพิ่นขายของกินประเภทนี้เนาะอันนี้แม่นหยังเจ้า
อัน หกหัว
เครื่องในงัวอ่าสิบพันขายบ่
ข้าวเหนียวบ่
เอาเอาแต่ของกินไก่ไก่นี่ขายเป็นโตเลยแม่นบ่
เป็นเปี้ยงก็มีลูก
ขายเปียงโตเท่าไหร่นี่
เป็นโตละแปดสิบเป็นเปี้ยงสาวพันแล้วก็มีสี่สิบพัน
นี่นะ เอาอันเดียวนั่น
เป็นอย่างนี้สาวพัน
โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้เนาะพอดีกินเอาอันเดียว
เอาอ่ะ
เอาเอาแต่ตัวนั้น เพิ่นเปิดฮอดจักโมงนี่อันแม่
เก้าโมง
เก้าโมงถือว่าปิดแล้วเริ่มเริ่มแม่นจักโมงไปตลาดหรือว่าขายแต่เช้าเลยวะ
อ่าแต่เช้าเลยมา แต่ว่าอาหารมันก็มีครบมีบ่ครบนะ มันอันมีก็มีอันบ่มีก็บ่มี มันบ่ทันเฮ็ดเด้
โดยขอบใจอ๋อได้อันหนึ่งแล้วเนาะหมกอันป่าเนาะหมกไข่ได้แล้วอันหนึ่งสนิทหนึ่งมีซี้นปลาซี้นแห้งเนาะมีหลายเพราะว่าเขาจะเห็นว่าเพิ่นจะมีการแบ่งล็อกแบ่งโซนกันแต่ออกแต่แต่ละจุดแต่ละบ่อเนาะอันนี้จะเป็นน้ำหวานเต้าหู้เนาะอืมจุดนี้ขายของกินแล้วมันก็จะยาวออกไปคือกันนะทุกคนฝ้าข้างด้านนั้นก็จะเป็นขายอ่าที่เกี่ยวกับอันที่แบบว่าเป็นเครื่องใช้ของสอยเนาะเครื่องแห้งจุดนี้ก็ขายข้าวเปียกขายข้าวเปียกขายเฝอเนาะข้าพเจ้าก็มาตั้งแต่ตอนที่แบบว่าสมัยเรียนสมัยเรียนก็คือตั้งแต่ตอนที่เป็นเรียนต่ออาชีพเนาะกับปีสองพันยี่สิบสองเอาบ่แม่นเนาะสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะที่มาตอนนั้นเพราะว่าอยู่แถวนี้อั่นห้องพักของหมู่เนาะพักอยู่นี่ก็เลยได้มาข้าวมะพร้าวหน่วยเท่าใดบอกให้พร้อมบ่เอาหน่วยหนึ่งโดยโดยบ่อันผสมหน่วยหนึ่งสิบแปดถือว่าราคาขึ้นเนาะข้าพเจ้าซื้ออยู่แถวธาตุหลวงในอันเดือนในกลางเดือนแล้วนี่หน่วยหนึ่งสิบ สิบห้าพันแต่ว่าอยู่นี่ราคาสิบแปดอันนี้เป็นมะพร้าวสดเพราะว่าเขาเขาเพิ่นเพิ่นจะถามเราว่าเขาจะเอาเป็นมะพร้าวสดก็คือเพิ่นจะบ่ผสมบ่ปนกับอ่าน้ำให้อ่าบ่ปนกับอันน้ำตาลเนาะเพิ่นจะปอกให้เลยสดเดี๋ยวเอามาเอามะพร้าวถ้ามะพร้าวนำกันก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเลาะเบิ่งอื่นๆต่อรู้สึกว่าเราต้องกินมะพร้าวจักหน่อยนึงเนาะเพื่อว่าจะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์เราก็จะเอาไปล้างหมักภายหลังเนาะนอกจากนี้ก็จะขายได้ทุกคนเครื่องอ่าเครื่องดื่มหรือว่าอย่างต่างๆเนาะเราก็จะเป็นสินค้าที่เรานำเข้ามาคือกันแต่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะอาหารการอยู่การกินส่วนใหญ่ส่วนหลายเพราะคนมาหลายหลายตลาดนี่นี่แบบนี้เลยโอ้โอ้เอาแปด อันสแกนได้บ่สแกนได้บ่สแกนเอาดีกว่าเนาะไวกว่าสแกนจ่ายเพราะว่าในตอนนี้ก็สะดวกแน่เนาะในอ่าอยู่บ้านเราเพราะว่าส่วนใหญ่นี่เพิ่นก็จะในเรื่องของการสแกนจ่ายราคา สิบแปดพันกีบไวกว่าเนาะเพราะว่าหลายๆคนเดี๋ยวนี้ก็นิยมที่จะใช้ในเรื่องของการสแกนเด้ทุกคนเฮาแนมไปทางด้านหน้าพู้นก็จะมีอีกเพราะว่าเพิ่นจะมีการอ่าแบ่งอันออกเป็นเทื่อละล็อกเทื่อละล็อกแล้วก็เทื่อละโซนในแต่ละจุดหั้นนะทุกคนมันมันใหญ่อีหลีเดะเดี๋ยวข้าจะข้าจะพาเจ้าจะพาทุกคนอ่าย่างไปอ่าเลาะเบิ่งอีกจุดใหม่เพิ่มเติมอีกเนาะว่าจะได้อิหยังแหน่เพราะว่าเฮาอยู่ในอั่นบางตลาดอยู่ในตัวเมืองจั่งซี้เราก็จะเห็นว่ามันจะขายหลายแล้วก็จะมีหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าอยู่บ้านข้าพเจ้ามีบ่ก็มีคือกันเนาะเพิ่นก็ขายคือกันเนาะแต่ว่ามันก็จะบ่บ่หลายเนาะเดี๋ยวถ้าเอาน้ำบักพร้าวก่อนเบิดหนึ่งจ่ายแล้วเด้อขอบใจอ่าอันนี้จะเป็นขนมขนมหวานเนาะไปทุกคนไปไปเบิ่งใหม่ต่อซื้อของกินกลับบ้านเอาอันนี้เป็นสาลีต้มสามมานก็ประมาณสิบพันหรือว่าสิบห้าพันเนี่ยอันนี้จะเป็นอ่ายำจีนเนาะเมนูยำจีนเครื่องประกอบกันหลายๆอย่างเราก็จะพบเห็นหลายๆตลาดคือกันนะนี่ขีดหนึ่งประมาณสิบสามพันถ้าจื่อผิดเนาะอันนี้จะเป็นข้าวต้มเป็นข้าวต้มมัดข้าวต้มนี่อีกบ่พอเท่าไหร่มื้อเนาะก็จะเป็นเข้าพรรษาแล้วเข้าพรรษาแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดข้าวต้มเนาะไปใส่บาตรอันนี้ปลาส้มอือหือเนื้อปลาดองสดๆอันนี้มันส้มปลาน้อยด้วยนี่เนาะส้มปลาน้อยแบบกินกับหมกข้าวเนี่ยเนาะตอนปลาขีดส้มปลาตอนง่ายๆแบบนี้เนาะไปจืนไปทอดได้เรื่อย
ไหม
ขนมจืนปุ้นนี่มาแถวนี้มาเบิ่งใหม่อีกแถวหน้านี่นะนี่เพราะว่าคันเฮาไปตลาดหลวงเขาก็จะเห็นเป็นแถวเดียวแม่นบ่ทุกคนก็คือวิดีโอที่ผ่านมาเนาะข้าพเจ้าก็พาทุกคนไปอ่าอยู่ที่ตลาดธาตุหลวงก็เห็นได้ว่ามีเป็นแถวเดียวเนาะแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นจะคันใหญ่หน่อยนึงแล้วก็สิมีการแบ่งออกไปเพื่อละเป็นจุดเป็นล็อกเนาะแต่มันใหญ่อีหลีเนาะใหญ่กว้างขวางกว่าตลาดหลวงนะ มีฮอดอั่นหอยด้วยเนาะ หอยนาปิ้งขายตำบักหุ่งนี่มีครบทุกอย่างเลย จีหนังห่อส้มห่อหนึ่งห้าพันเนาะปิ้งปลาอ๋อปิ้งอ่าปิ้งหนึ่งสิบห้าหรือว่าสาวพันมีเนาะนี่จะทอดเอ็นขาไก่นี่จะเป็นห้างขนมอืมขนมข้าวก่ำอืมเขาจะเห็นคล้ายๆคือกันเนาะหลายๆร้านก็จะขายแบบในลักษณะที่ว่าคล้ายคือกันอันนี้จะเป็นหมูต่างๆนี่อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของที่ขายของกินสุกในเพิ่นบอกว่าก็คือจะเป็นช่วงตอนแลงๆแบบนี้เนาะของกินก็ค่อนข้างว่าจะหลายกว่าแล้วก็จะพิงผู้คนหลายกว่าแล้วถัดต่อมาในจุดนี้อ๋อทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้เนาะลักษณะที่อ่าขายของกินสุกคืออยู่ในส่วนนี้อันนี้ถ้าต่อมาทางด้านนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งเนาะเพิ่นก็จะขายอ่าเป็นเครื่องอ่าเครื่องที่ใช้ในประกอบพิธีเนาะอ่าแถวนี้ก็จะขายเสื้อผ้าต่อมาอ่าเสื้อผ้าเด็กน้อยนางกวถามว่ากว้างกว้างอยู่ใดเนาะทุกคนข้าพเจ้าก็บ่ได้เข้ามาฮอดในปานนี้จักเทื่อเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มาก็มาซื้อเอาแต่ของกินอยู่นอกหั้นก็บ่ได้เข้ามาฮอดทางด้านในพีจักเทื่อว่าจะมันแบบนี้เนาะอ๋ออ๋อทางด้านข้างทางลุ่มที่ก็จะแม่นขายพวกผักเนาะผักสดอ่าที่ทุกคนเห็นเงียบๆแบบนี้หั้นละแม่นมันค่ำแล้วเด้อทุกคนอันนี้ข้าพเจ้ามานี่ก็สิบแปดโมงกว่าแล้วมันเป็นช่วงตอนแลงแล้วอ่าตอนเช้าก็น่าจะมีขายผักขายผักอยู่ซื่อเนาะโซนที่เพิ่นนั้นเพิ่นขายผักน่าจะแม่นอยู่ลุ่มที่เนาะสำหรับโซนขายผักนี่เนาะชื่อเป็นผักสดนี่ตอนจะแม่นต้องแม่นในช่วงตอนเช้าตอนแลงจะบ่ปานใดเนาะเพราะว่าแต่ละตลาดจะจะค้าขายบ่คือกันเนาะบางจุดนี่บางตลาดนี่จะขายของกินสุกหลายบางตลาดก็จะขายผักสดหลายแต่ว่าตลาดนี้ค่อนข้างว่าจะขายผักของกินสุกหลายกว่าเนาะคันว่าเป็นอ่าผักนี่ก็จะแม่นในช่วงตอนเช้าเพราะว่าในบ้านเราตลาดมันมันหลายเนาะทุกคนหลายอีหลีเราไปจุดใดเขตใดจุดหนึ่งก็จะมีหลายเนาะอันนี้จะแม่นส่วนในทางด้านในก็คือจะเป็นบริเวณที่เพิ่นขายอ่าผักสดเนาะในตอนเช้าก็ก็จะมีหลายเครื่องขายเครื่องอ่าเครื่องเทศเครื่องประกอบหยังต่างๆเนาะการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้ของบ้านเราก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะทุกคนอันนี้ก็คือจะแม่นเป็นบริเวณภายด้านในเนาะของตลาด โพนต้องจอมมณีเนาะ นี่ในส่วนที่ขายผักสด เป็นบรรยากาศตอนแลงได้นี่ทุกคนมันอ่าค่ำแล้วเนาะหลายๆห้างเพิ่นก็จะปิดไปแล้ว เพราะว่ามันหกโมงกว่าแล้วเนาะเทียนพรรษาอีกพอได้มื้อแล้วก็เข้าพรรษาแล้วอันนี้จะแม่นเป็นจุดจอดรถใหญ่อ่าก็จะสะดวกสบายเนาะทางด้านนี้จอดรถใหญ่ได้กว้างขวางอันนี้ก็จะขายทั่วไปเนาะขายเครื่องขายข้าวขายเครื่องใช้ในครัวเรือนขายข้าวอย่างต่างๆก็จะเป็นอยู่ฝากทางการด้านนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งราคาข้าวเจ้าสิบสองกิโลแสนเก้าสิบพันข้าวเหนียวสิบสองกิโลแสนเจ็ดเนาะราคาถือว่าเข้าก็อยู่ในระดับดีเนาะทุกคนแสนเจ็ดแสนกว่าแสนปลายแต่ว่าข้าพเจ้าเนาะอ่าอยู่ครอบครัวข้าพเจ้าแล้วแม่นเฮ็ดนาเองเลยบ่ได้อ่าซื้อข้าวแต่ว่าเฮ็ดนาเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาเบิ่งในบรรยากาศในส่วนทางด้านข้างพี่ตืมเนาะว่าจะเป็นแนวไหนเพราะว่าทางนี้ก็จะแม่นเป็นเส้นทางที่ออกมาตั้งลัดออกมาตั้งแต่ทางอันธาตุหลวงก็ได้คือกันเนาะเส้นทางเส้นนี้เราออกมาก็จะมาเจอในจุดนี้เช่นกันนี่ทุกท่านนี่ทางนี้ก็จะเป็นจอดรถกว้างขวางคือกันอีเนาะทางนอกก็เจอกันโอ้ฝนจะตกแล้วเนาะเบิ่งทรงนี่อากาศครึ้มๆหน่อยๆนึงเนาะเข้ามาทางด้านข้างพี่ก็ได้เช่นกันหรือว่าเขาจะเข้าทางด้านนอกออกมาเข้ามานี่พอถัดจากนี้ไปก็จะแม่นอ่าเป็นศูนย์สุวรรณีสุวรรณีการสร้างนั่นแหละทุกคนนี่จะเป็นห้อมแบบนี้เนาะเมื่อกี้นี้เขาอยู่อีกห้อมจุดหนึ่งออกมาทางนี้ก็จะเป็นอีกห้อมหนึ่งอีกต่างหากอีกเนาะลัดออกไปพูดก็จะแม่นออกไปใส่ธาตุหลวงหรือว่าโพนเค็งออกมาทางจุดนี้เนาะสำหรับเส้นทางเส้นนี้นี่บรรยากาศอยู่ที่ตลาดโพนต้องจอมมณีเนาะในคลิปวิดีโอนี้อ่าพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มาเบิ่งการจับจ่ายใช้สอยการค้าขายการซื้ออาหารอยู่กันกินเนาะแล้วก็มาเบิ่งหลายๆอย่างนั่นแหละเผยได้ว่าข้าพเจ้ามาเทื่อละครั้งล่าสุดก็จะแม่นแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดพุ่นเนาะแล้วก็มาอีกเทื่อนึงก็คือมื้อนี้นี่เองเนาะมาก็เห็นได้ว่าหลายๆอ่าหลายๆห้างเนาะเพิ่นก็เอาเกี่ยวกับเทียนพรรษาเอาธูปเทียนมาไว้ขายไว้จำหน่ายเพราะว่ายังอีกพอได้มื้อก็แม่นเข้าพรรษาแล้วเพราะว่าปีนี้มันแปดสองหนเนาะก็เลยเข้าพรรษาซ่าแน่ก็เลยเป็นว่าเข้าพรรษาก็แม่นเป็นเดือนแปดปกติเนาะข่าวว่าข่าวบ่มีแปดสองหนก็แม่นเข้าพรรษาไปแล้วเนาะตั้งแต่อันกลางเดือนพุ่นเลยอ่ ฝนสิตกแล้วเนาะมื้ออื่นนี่ก็ว่าสิมีแผนไปอ่าทาง อู้เนาะขึ้นไปทางแขวงเวียงจันทน์น่าจะไปบ่ฮอดละมาฝนสิตกแล้วทุกคนบรรยากาศนี่ทางด้านหน้าเนี่ยเพิ่นขายเทียนพรรษา ขายดอกเบ่งต่างๆนะอยู่จุดนี้ถ้าผู้ใดเราต้องการที่จะได้อ่าเทียนพรรษาดอกเบ่งก็จะมาเอาอยู่พี่เด้อทุกคนอยู่ในส่วนของด้านนี้นะอยู่แถวตลาดโพนทองจอมมณีก็คืออยู่จุดนี้ก็มีขายนี่ทุกคน นี่ บรรยากาศในช่วงตอนแรกเนาะอ่าสุดท้ายนี่ก็จะขอขอบใจทุกท่านเด้อที่เข้ามาหาชมและก็ติดตาม ขอขอบใจทุกกำลังใจเนาะ ขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกแชร์มีข้อมูลจุดใดผิดพลาดประการใดเนาะในการนำเสนอก็ขอโทษขออภัยฝากทุกคนที่ตามต่อเนาะในวิดีโอถัดไปว่าจะเป็นแนวใดเดี๋ยวจะ พาทุกคนไป เบิ่งจุดใดเติมเนาะในบ้านเฮาบรรยากาศในจุดใดเติมฝากทุกคนติดตามต่อเนาะสำหรับในวิดีโอนี้อยู่ที่ตลาดโพนทองจอมมณี ก็ได้นำพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศหลายๆตลาดเนาะในทั่วนครหลวง อ่าจะเป็นแนวใดฝากทุกคนติดตามต่อด้วยทุกคน